ได้ เก้าหมื่น ล้าน กิโลเมตร ต่อวินาที ก็แปลว่า ไอ้มวลแมสเนี่ยแมสตัวนี้มวลเนี่ย ถ้ามันเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว เก้าหมื่น ล้านกิโลเมตรต่อวินาที สสารนี้มันจะกลายเป็น pure energy นะเป็นพลังงานบริสุทธิ์เลย ไอ้สมการของไอน์สไตน์ต่างหากที่มีแต่ E นำหน้า เข้าใจอย่าง ของลุงก็ต้องใส่ พี อี ทันทีครับตรงนั้นนะเข้าใจไหมครับถ้าหายก็จุงเอาตัวนั้นมาใช้เป็น พี อี Pure Energy แต่ต้องทำให้มวลนี้มันเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว เก้าหมื่น ล้านกิโลกิโลเมตรต่อวินาทีนะครับคุณโยม มีปัญญาไหมโธ่แค่สามแสนก็มีปัญญาแล้วนักวิทยาศาสตร์จะมานั่งขี้คุย ในการทำมันก็ไม่ได้อยู่แล้ว ก็เล่นอาจจะบางทีสิครับผมบอกว่าวิทยาศาสตร์ไปทางตันไง มันตันแล้วเวลานี้ แนวตั้งมันไปต่อไม่ได้มันเป็นอาวุธหมดแล้ววิทยาศาสตร์งงไหมครับ รู้จักอาวุธเสียงไหมครับ เคยได้ยินไหมฮะอาวุธเสียง อาวุธแสงนี่มันสบายอยู่แล้วอาวุธแสงเนี่ย แสงเลเซอร์ก็เป็นอาวุธได้แล้ว เข้าใจอย่างครับ นะอาวุธ อะไรล่ะ อาวุธ นิวเคลียร์ เห็นไหมฮะ แสงเป็นอาวุธได้แสงเลเซอร์ไง เออ เสียงก็เป็นอาวุธแล้วเสียงอะไรโซนิกอะไรก็นั่น ใช่ไหมฮะ ใช่ไหมครับ เสียงเป็นอาวุธนะให้รู้ไว้ <laughs> ทำเป็นเล่นไปนะครับ เห็นไหมไปนู่นเลยลุงเวลาลุงไปทันลุงหรือเปล่าต่างหากล่ะสำหรับท่านที่ดีแล้วฮะวงการนี้มาข่าวแชร์ขออย่างเดียวฮะอย่าเอาถูกเอาผิดครับนะขออย่างเดียวต้องต้องขอขออภัย อย่าเอาถูกเอาผิดอย่าเอาแพ้ชนะครับถ้าเอาแพ้ชนะมันมันจะทะเลาะกันนะครับนะเราแชร์ไปแชร์มาพี่รู้สองน้องหนึ่งน้องรู้หนึ่งต้องทำใจแบบว่าพี่รู้สองน้องรู้หนึ่ง คนเกิดก่อนเขารู้แค่นั้นคนเกิดที่หลังคนนี้รู้แค่นี้ก็บวกกันเลยครับ ในก็พลิกกันเออ บางอย่างคนเกิดหลอกที่หลังถือว่าแน่กว่าก็ต้องยอมรับลุงเนี่ยสโรและศิโรราบอยู่แล้วคนเกิดก่อนโอ้โทษคนเกิดหลัง ใช่ไหมฮะลุงจะบอกให้ลุงจะศิโรราบไปกว่าคนคนเกิดที่หลังนะให้รู้ไว้ นะคนเกิดก่อนอย่างลุงก็ก็รู้ตามเกิดตามมีนึกออกไหมครับ ก็เล่าสู่กันฟัง เอาเป็นว่าสรุปเนาะ สรุปเลยนะครับว่า เรื่องของขออนุญาตมาแชร์ครั้งนี้เพราะว่าเรื่องนี้ค่อนข้างจะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่ง ในในในคิกก๊อกหนึ่งคิกก๊อกสองของลุงนี่นะครับก็คือบ้านลุงนั่นแหละ เพราะลุงเป็นคนเปิดออกมาประเด็นเนี่ย ใช่ไหมครับ เสียงเป็น อนุภาค เสียงเป็นคลื่น เสียงเป็นพลังงาน นะครับเอาพลังงานกับมวลนี่คือหมายความมันเดียวกันนึกออกไหมครับ นะแต่เป็นพลังงานที่ไม่บริสุทธิ์เป็นมวลก็มวลไม่บริสุทธิ์ ถ้ามวลนี้จะบริสุทธิ์ มวลนี่ต้องเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว เก้าหมื่น ล้านกิโลเมตรต่อวินาทีนั่นมันจะบริสุทธิ์จบไหมครับ จบนะจบนะเห็นไหมลุงไปไกลตั้งแต่เท่าไหร่แล้วไอ้สมการ อี เอ็ม ซี square นั่นนะ ใช่ไหมครับเอาเป็นว่า น่าจะหยุดตรงนี้นะก็ยังไงก็ตามที่มันผ่านมาเป็นตัวหนังสือก็คือในในบ้านของลุงนะครับลุงก็ขอแจมโดยในลักษณะอย่างนี้ก็หวังว่าหลายท่านคงจะเข้าใจ เข้าใจตัวเองน่ะดีที่สุด โอเคไหมแล้วตัวเองไปเข้าใจเรื่องอะไรที่นอกตัวเองโอเคก็ดีไป เข้าใจนะครับแต่ทางฝั่งลุงลุงเข้าใจตัวเองดีอยู่แล้วลุงจึงนำเสนอในสิ่งนี้ผ่านจอก็มันอยู่บ้านของลุง <laughs> โอเคนะแต่คนในบ้านทะเลาะกันอย่างเงี้ยลุงก็ไม่สบายใจโอเคไหมครับก็เลยถือโอกาสแจ้งเพื่อโปรดทราบอีกครั้งหนึ่งว่า พอแล้วไหมอย่างนี้เป็นต้นนะถ้าไม่พอก็ไม่ว่าอะไรกันนะลุงก็ อยู่ตามภาษาลุงกันแล้วกันนะลุงก็จะคอยดูอ๋อ โอเคก็แปลว่ามีผู้สนใจเรื่องของวิทยาศาสตร์ด้านเสียงมาเหมือนกันอีกคำหนึ่งพูดแล้วใจขาดเลยทีนี้ครับฟังให้ดีนะครับ ไม่เปลี่ยนคำพูดนะ แสงกับเสียงมีความเร็วเท่ากันนี่จบข่าวเลย อยู่ภายใต้ตัวแปรอะไรทีนี้ตัวแปรคือเงื่อนไข เห็นไหมครับต้องอธิบายตัวแปรแล้วทีนี้ เงื่อนไขอะไร มีเงื่อนไขหน่อยเดียวเองลุงไม่มีเงื่อนไขมากหรอกนะ สิ่งที่ลุงกำลังพูดใครก็ตามที่สามารถรู้ถึงคำว่าค่าคงที่ได้คนนั้นก็จะเข้าใจลุง ถ้าไม่เข้าใจค่าคงที่ก็จะไม่เข้าใจลุง โอเคไหมครับก็หวังว่าคงจะ set zero and อากาลิโกเท่านั้นจึงจะรู้และเข้าใจลุงครับผมจบข่าวครับท่าน